สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Way Forward ภาคพิเศษค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพบพูดคุยกันในรูปแบบของพอดแคสต์ค่ะ พอพูดถึงเด็กๆจีนนะคะคุณหญิงทั้งสองคะพี่เจเคยได้ต้อนรับเด็กจีนนะคะ จากมณฑลหนึ่งค่ะนะคะ มาที่อสมทนะคะ อายุ ประมาณ8ถึง13 ขวบค่ะนะคะตอนแรกเราก็เอ๊ะเราจะคุยอะไรกับเด็กๆดีนะคะเขาบอกว่าเด็กจีนกลุ่มนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับเยาวชนทูตพิเศษนะคะมาจาก ประเทศจีนนะคะแล้วก็จะมาดูงานที่ช่อง 9 อสมท ตอนนั้นยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะเด็กอายุ8ถึง13 ขวบเนี่ยเขาจะมาดูงานอะไรที่อสมท เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับการออกอากาศ การแพร่ภาพกระจายเสียงใช่ไหมคะแต่พอได้เจอตัวจริงๆของเด็กกลุ่มนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า ตื่นตัวมาก เพราะว่าคาดไม่ถึงค่ะเด็กๆอายุ8ถึง13 กลุ่มนี้เนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารในการแสดงออกอย่างมากภาษาอังกฤษเปรี้ยมากตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำให้เห็นภาพจริงๆของเด็กจีนนะคะในรุ่นใหม่นี้ด้วยนะคะว่าโอ้มีความสามารถมากถึงขนาดนี้
เป๊ะมากค่ะ
ไม่ทราบว่าฮูหยินทั้งสองท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเด็กจีนรุ่นใหม่ยังไงคะอะไรที่หล่อหลอมให้เขา เป็นได้แบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่หลังจากที่ตัดพวก วิชาการออกไปอ่ะพ่อแม่ก็จะเน้นเรื่องเหมือนแบบว่า
อืม
กิจกรรมสร้างเสริมพัฒนาการใช่ไหมคะบางอย่างก็ศิลปะอะไร
ใช่ เพราะว่าคือเขาก็จะมีแบบว่ามีสอนอะไรนะเนที่เรียกว่าพิธีกรใช่
พิธีกร สอนเรียนเป็นฝึกเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกความกล้าหาญให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ฝึก ร้องเพลงฝึกค่วามกล้าหาญความกล้าแสดงออกคือแบบเขาไม่อยากได้เด็กจีนสมัยก่อนที่แบบแบกกระเป๋าหนักๆแล้วไปเรียนแล้วสุขภาพแย่แล้วต้องมาแบบให้น้ำเกลือตอนก่อนสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยาก
อืม อืม
กำจัดภาพนั้นออกไปจากระบบการศึกษาจีนกลายเป็นว่าเด็กสมัยเนี้ยต้องออกกำลังกายด้วยต้อ่งแบบสุขภาพ
ก็จะ ใช
ค่ะ
ดีเรียนก็คือเรียนเก่งแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบต้อง วิชาการจ๋าแต่คืออยาก
อืม
เน้นไปด้านวิชาความสามารถพิเศษอื่นๆด้วยอะค่ะ
อ่า
ใช่
โอ้เพิ่งทราบนะคะเนี่ยมีวิชาสอนการเป็นพิธีกร
เพราะฉะนั้น เขาฝึกให้แบบกล้าแสดงออกแบบพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดไม่ปิดความคิดอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่างของลูกตาเรียนวาดรูปอย่างเงี้ยนะคะครูเขาก็จะไม่ได้สอนแค่วาดรูปนะคะเมื่อพอวาดเสร็จแล้วเนี่ยครูจะต้องให้ลูกเนี่ยออกมายืนหน้าห้องแล้วจะต้องมาพูดให้ฟังว่าวันนี้วาดอะไรไปมีความคิดมีความเห็นยังไงบ้างคือต้องให้ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่3
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ขวบอะค่ะก็คือให้เด็กกล้าที่จะออกมายืนหน้าห้องแล้วก็มาพูดซึ่งเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่จะปลูกฝังให้เด็กตั้งแต่เล็กๆเนี่ยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออก
อืม อืม ค่ะ
ใช่แล้วอย่างของเนี้ยก็คือลูกเรียนเกี่ยวกับพิธีกรก็คือฝึกเป็นพิธีกรเขาก็จะสอนเลยแบบเหมือน
อืม
เหมือนมีหน้าจอให้เหมือนเราต้องออกคือเด็กต้องพูดและต้องท่องกลอนจีนคือคำสระต้องชัดคือภาษาจีนคือด้วยความที่เนยเป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะก็คือกลัวลูกภาษาจีนไม่ชัดทีนี้พอพาลูกไปเรียนตรงเนี้ยลูกเขาก็จะฝึกตามครูและภาษาเขาจะชัดการพูดการภาษาจีนเขาจะดีแบบคือค่อนข้างโอเคเลยค่ะเวลาเรียนแล้วเด็กอ่ะจะกล้าแสดงออกจะแบบไม่ค่อยกลัว
ค่ะ ค่ะ
ใช
เหมือนสมัย่ก่อนแบบคือเดี๋ยวนี้เด็กจีนคือยกมือถามแม่
โอ้
อืม
พูดผิดก็แบบบอกเลยว่าแม่พูดผิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะกล้าสอนแบบ
กล้าแสดงออกมากขึ้น
แล้วสอนภาษาจีนเราอีกบางทีแบบแม่คำนี้ไม่ใช่อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่ทำให้ได้เห็นถึงระบบการศึกษาของจีนรุ่นใหม่แล้วก็ทำให้ได้รู้จักเด็กจีนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมมาถึงเด็กลูกครึ่งอย่างลูกของฮูหยินตาวกับฮูหยินเนสด้วยนะคะว่าระบบการศึกษาเนี่ยหล่อหลอมให้เด็กๆชาวจีนเป็นแบบในทุกวันนี้ที่ได้เห็นเนี่ยนะคะคือกล้าแสดงออกมากขึ้นซึ่งเชื่อได้ว่าคงจะไม่มีใครเปรียบเปรยอีกแล้วนะคะว่าเด็กเอเชียอยู่หลังห้องพูดอะไรแล้วก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าครูถามอะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าตอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องออกกำลังกายที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะคือเข้าปหนึ่งปุ๊บเด็กจะต้องมีวิชากระโดดเชือกเด็กวิชาพละอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเขากำหนดให้ต้องกระโดดเชือก แล้วต้องกระโดดให้ได้ 100ครั้งในหนึ่งนาทีคือเด็กต้องสุขภาพดีอะค่ะ
อืมต้องกระโดด เอ่อใน คือต้องผ่าน
อ๋อค่ะ
คือมันเป็นวิชาพละซึ่งเด็กหลายคนก็คือห้ามมีเด็กอ้วนอยู่ในโรงเรียนประมาณนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้เหรอคะ
เขา
ก็คือเพื่อให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง
จะตรวจ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเขาจะตรวจร่างกายเด็กเนอะแล้วก็แบบ
อันนี้ก็การ
อืม
ถ้าน้ำหนักเกินหรืออะไรเงี้ยเขาจะให้ผู้ปกครองมารับรู้ว่าลูกคุณน้ำหนักเกินนะแล้วคุณต้องให้ลูกออกกำลังกาย
ต้อง พาลูกออกกำลังกาย
อืม
แล้วต้องกระโดดเชือกให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแบบเป็นบังคับ
คือจะมีเป็นหลักสูตรมาเลย
ซึ่งถือว่ายากนะคะเด็กจะต้องฝึกกันเยอะมาก
อืม
ใช่ฝึกวิชากระโดดเชือก
ค่ะ
เออ
แต่เด็กก็คือออกกำลังกายก็คือแข็งแรงมาก
ถือว่าเป็น ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าถูกกดดันไหมคะครูหญิงทั้งสองท่านคะหรือว่าคิดว่าเออแบบนี้มันก็ดีนะเพราะว่าลูกเราก็จะได้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไปด้วย
ก็ไม่กดดันนะคะ
ไม่กดดันค่ะ
เพราะว่ามันคือ
อืม
เหมือนพอรุ่นใหม่อะค่ะเขาพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็บางคนก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะเขาก็พาลูก่คนจีนคือชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็บางคนก็พา
ใช
อืม
ลูกไปปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นว่าเอออันนี้เป็นสิ่งสำคัญเขาก็ค่อนข้างแบบอยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็ออกกำลังกายไปกับลูกค่ะ
อืมค่ะค่ะ
คือเขากำหนดเกณฑ์จริงๆนะคะแบบว่าอย่างเช่น
ค่ะ
สมมุติว่าน้ำหนักต้องไม่เกิน40อยู่ปสามน้ำหนักต้องไม่เกิน40สมมตินะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าสมมติน้ำหนักเกินมา41เขา
ค่ะ
ก็ต้องเริ่ม
ก็จะ คุยกับพ่อแม่แล้วว่าต้องควบคุมยังไงไม่งั้นเดี๋ยวมันเกินเกณฑ์แล้วอนาคตจะสุขภาพลูกจะมีปัญหาเบาหวานโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะให้ความรู้พ่อแม่แล้วก็คือจะต้องแบบ
ควบคุมตรงไหนบ้าง พ่อแม่ต้องกลับมาควบคุมค่ะ
ช่วยกันใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เหมือนคุมทางบ้านเลยเนาะพ่อแม่ก็ห้ามกิน
และ แล้วคนที่คุยกับเรานี่คือครูประจำชั้นใช่ไหมคะหรือว่าครูวิชาพละศึกษาที่เมื่อเห็นว่าลูกเราน้ำหนักเกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วเนี่ยจะต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุย
ส่วนใหญ่เป็นครูประจำชั้นครูประจำชั้นจะแบบมี WeChat พ่อแม่
ใช่ครูประจำชั้น เขามี report อยู่อะค่ะค่ะว่าโอเคว่าชั่งน้ำหนักลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเกณฑ์อยู่แล้วถ้าเกิดหมอเขาจะมาเขียน
อ๋อ
comment ไว้ว่าโอเคลูกคุณน้ำหนักเกินนะอันนี้คือ
ค่ะ อืม
คุณครูประจำชั้นก็จะต้องมาแจ้งผู้ปกครอง
เขาจะมีหมอที่โรงเรียนเนาะเป็นพยาบาลหรือหมอประจำโรงเรียนนะคะเขาจะคอยตรวจ
ใช่
อ๋อ
ดูแลสุขภาพเด็กสมมติแบบ มีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเขาจะเขียน report มาให้พ่อแม่ค่ะ
อืม
บางทีก็ใส่มาในกระเป๋าเป็นแผ่น
ใช่เป็นแผ่น
บอกว่าวันนี้ลูกคุณไปวิ่งหกล้มตรงนี้เป็นแผลอะไรเงี้ยก็เขียนมาแล้วก็ใส่มาในกระเป๋าแล้วพอพ่อแม่เปิดก็อ๋อรู้แล้วลูกเขียวตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
<chuckles>
คือถือว่าดีนะคะต่อวันหนึงเนี่ยค่ะเขาจะมีใบเล็กๆเขียนว่าวันนี้ลูกคุณ
อ่า
happy ไหมทานข้าวกลางวันได้หมดหรือเปล่านอนหลับหรือเปล่าจะมีใบเล็กๆอะค่ะเขียนมาแนบไว้ในกระเป๋าทุกวันเลยค่ะอย่างโรงเรียนอนุบาลลูกเตา
ค่ะ ค่ะย้ำว่านี่โรงเรียนของรัฐบาลก็ทำแบบนี้เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกเตาอยู่รัฐบาลก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เขียนดีกว่าเอกชนอีกนะของเน้นไม่เคยรายงานเลยว่าลูกกินข้าวเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
มีวันนี้เขียนวันนี้ทานอะไรไปบ้างไม่ทานอะไรวันนี้ไม่วันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แจ้งมาหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
ของเน้นมีแต่เขียนว่าอ๋อมีแผลตรงนี้แค่นี้จบ
อืม อ๋อค่ะแต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราได้เห็นใช่ไหมว่าครูเนี่ยเขาก็ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
โรงเรียนรัฐบาลที่ครูดูแลเด็ก1:10หรือว่าครูโรงเรียนเอกชนครู1:4อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะเขาก็ดูแลได้ทั่วถึง
ส่วนใหญ่รัฐบาล ครูใส่ใจ
อืม
ครูใส่ใจมาก
อืมเมื่อครูใส่ใจมากขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าปัญหาบูลลี่จะไม่เกิดขึ้นในโรงเรียนแน่ๆใช่ไหมคะมีไหมคะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอนุบาลยังไม่มีนะคะแต่ถ้าเป็นประถมมัธยมอาจจะมีเพราะมันมีแบบมันมีกฎหมายที่แบบเกี่ยวกับที่เนยเคยเขียนในฮูหยินปักกิ่งอะค่ะเกี่ยวกับการบู
ตอนนี้อนุบาลยังเรายังไม่ได้เจอ
ค่ะ
ลลี่ถ้าลูกเราโดนบูลลี่ต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
คือ พ่อแม่จีนก็ค่อนข้างจัดการแบบดีนะคะหมายถึงว่า คือถ้าเขารู้เงี้ยเขาก็จะไปคุยที่โรงเรียนเลยไปคุยกับครูแล้วครูประจำชั้นก็จะเรียกผู้ปกครองอีกฝ่ายมาแล้วก็ถ้าแบบ
ค่ะ
มันไม่จบแค่ครั้งเดียวก็อาจจะแจ้งตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะถ้าอันนี้แบบมันเป็น
โอ้
หนักอะค่ะ
เคสหนัก
ใช่เคสหนักแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะอยู่ด้วยความแบบ กลมเกลียวมากกว่าเนาะไม่ค่อย
ก็ประนีประนอมค่ะ
อ๋อก็คือบอกว่าถ้าจริงๆแล้วอะถ้ามันเกิดการบูลลี่ขึ้นมาจริงๆอะแล้วมีการแจ้งความอย่างเงี้ยค่ะคือ เราสามารถ คือสมมติถ้าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำเราสามารถเรียกร้องให้พ่อแม่ของผู้ปกครองอีกฝ่ายคือเข้ามาจำกัดดูแลลูกตัวเองด้วยไม่อย่างนั้นมันจะเป็นความผิดของพ่อแม่ด้วยแล้วถ้าสมมติว่าเด็กคนนั้นนะถูกลงบันทึกประจำวันไว้แล้วคือจะเป็นประวัติเสียไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกเกิด
อืม อืมอืม โอ้
มีประวัติ
อะไรขึ้นแบบนี้มีประวัติแบบนี้ก็จะดูแลลูกตัวเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ จะส่งผลถึง
การทำงาน
โซเชียลเครดิตของพ่อแม่ด้วยไหมคะเมื่อล่าสุดเนี่ย จะจำได้ว่ามันมีการออกกฎหมายใหม่ที่ รัฐเนี่ยค่ะหรือว่าทางการเนี่ยกำหนดให้พ่อแม่ต้องดูแลพฤติกรรมแล้วก็คอยอบรมสั่งสอนลูกไม่ให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือมีผลต่อแบบอย่างเช่นลูกที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อสังคมอย่างเงี้ยนะคะหรือสร้างความเสียหายอย่างเงี้ยค่ะคือถ้า
อืม
ค่ะ
เป็นพ่อแม่ทำราชการนี่ก็อันน่า
โดนเลย
โดนแน่ๆคือไม่ดูแลลูกตัวเองดีแต่ถ้าเป็นเอกชนนี่ก็อาจจะเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
แต่คือตัวเด็กเองอ่ะถ้าเกิดมีลงบันทึกประจำวันแล้วมีแบบเขาเรียกว่ามีจี้ลู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเสียเครดิตเด็กในอนาคตแบบโตขึ้นไปจะสมัครงานหรืออะไรพวกนี้มันจะ
ค่ะ
ก็จะมีส่งผล
อยู่ในระบบเนี้ยเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
โอ้โหระบบนี้เก็บไว้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาจะมีเขียนเพราะมันเป็นจริงๆมันก็กึ่งๆกับเกือบผิดกฎหมายนะคะก็ผิดกฎหมายก็คือเขาจะมีระบบเขียน
ค่ะ
คือมันจะเป็นระบบการศึกษาของเด็กมันจะมีแฟ้มคล้ายๆว่าต่างอะค่ะ
ค่ะ
ของเด็กใช่แต่ละคนคือมีการเรียนที่ผ่านมายังไงระบบการศึกษาเรียนที่ไหนจบที่ไหน
อืม
คือตัวเนี้ยเขาก็จะเขียนอยู่ในนั้นถ้าเด็กคนเนี้ยต้องแบบเข้าคุกมีคดีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยมันก็จะเสียประวัติอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็
อืมมันก็จะอยู่ในนั้นหมดเลย
เหมือนกับ
พ่อแม่ก็จะค่อนข้างดูแล
ค่ะแล้วประวัติเหล่านี้เนี่ยค่ะบันทึกไว้ที่ไหนคะแล้วก็บันทึกอย่างต่อเนื่อง กันทุกปีเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหญิง
ถ้าแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นประวัติการเรียนก็คือจะเป็นต่างก็คือจะอยู่ในระบบของกระทรวงศึกษาของจีนเขาจะมีเด็กทุกคนก็คือจะขึ้นตรงระบบกลางเลยว่าแฟ้มเขาจะเรียกว่าต่างของเด็กแต่ละคนเนาะตั้งแต่เรียนประถมที่ไหนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บันทึกการศึกษา
บันทึกการศึกษาแต่ถ้าเป็นประวัติอย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรมและอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
ของตำรวจแทนที่บันทึกไว้อะค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อนั่นก็หมายความว่าข้อมูลของคนจีนทุกคนหรือว่าผู้ที่ถือสัญชาติจีนที่ไปอยู่ในจีนเนี่ยจะต้องมีประวัติแบบเนี้ยเพื่อจะแสดงผลในวันหนึ่งที่ตัวเองต้องไปสมัครงานหรือไปทำอะไร
ใช่อย่างเวลาไปเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะคนจีนก็อย่างสามีเนี่ยไปเรียนต่างประเทศตอนนั้นเขาก็ต้องเอาเอกไปขอเอกสารตัวเนี้ยแล้วก็ไปสมัครเรียนที่ต่างประเทศใช่ค่ะก็คืออันเนี้ยเป็น
ทุกคน ค่ะ อืม
ก็คือเป็นระบบของทุกคนต้องทำแบบนี้หมดใช่ค่ะ
อืม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาสมัครงานหรืออะไรอย่างงี้จะต้องเอาใบนี้ไปยื่นนะคะก็
ค่ะค่ะ
ใช่
คือเหมือนกับว่าถ้าบริษัทเขาต้องการที่จะเช็คดูอะไรเงี้ยก็จะสามารถ
จะไปขอเหมือนขอเอกสารตัว
ขอเออ
อ๋อ
หนึ่งเพื่อไปยืนยันอันนี้คือเอกสารทางการใช่
ใช่ ค่ะ
อ๋อค่ะ
บางทีเขาจะไม่เปิดแฟ้มเนี่ยเป็นแฟ้มแบบปิดผนึกเลยแล้วก็ไปยื่นให้อีกฝั่งแล้วก็ไปเปิด
ใช่ ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะขอดูได้
ใช่
อ๋อค่ะแต่ว่าเมื่อถึงคราวที่จำเป็นต้องใช้ก็สามารถไปขอตรวจสอบดูประวัติของคนคนนั้นได้
ใช่แต่ที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเด็กถ้ามีกระทำความผิดตั้งแต่เด็กแล้วมันมีบันทึกไว้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้หมายถึงว่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
ในการสมัครทำงานที่จีนอะสมัครเข้าทำงานบริษัทจีนเขาจะมีขอบันทึกประวัติอาชญากรรมเนาะพวกซึ่งพวกเนี้ย
อืม
อาค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าโรงเรียนรัฐบาลครูเขาเช็คดีเพราะว่าครูเขาจะเช็คครูเลยว่ามายังไงครูมีประวัติ
ประวัติพวกนี้
อืม
อาชญากรรมไหมถ้ามีเขาก็ไม่รับถูกไหมคะก็คือพวกประวัติเนี้ยเวลาไปสมัครงานที่โรงเอกชนหรือรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ขอตัวนี้
ขอดูใช่
เขาจะขอดูว่าคนเนี้ยเคยมีประวัติอะไรที่ไม่ดีมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้
โอ้ค่ะเป็นค่ะ
ถ้ามีเกิดมีปัญหาแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีต่ออนาคตอะค่ะ
อืมค่ะเป็นระบบที่รอบคอบและรัดกุมมากนะคะฮูหยินทั้งสองค่ะเพราะว่า มันสามารถตรวจสอบได้หมดเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามแล้วมันก็จะส่งผลต่อความปลอดภัยของสังคมโดยรวมด้วยนะคะอันนี้คิดว่าเป็นระบบที่ประเทศไทยเนี่ยน่านำมาใช้บ้างนะคะ
Big Data นะคะคนจีนเขาแบบค่อนข้าง
อ๋อ
เออ
ถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้
ค่ะค่ะ
<laughs> เลขบัตรประชาชน 13หลักตรวจได้หมด
จากประสบ 13หลักของเขาใช้การได้ผลจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช้เกือบทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่ทุกอย่างเลย
อืม